อ่า หยุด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 ตามแล้วตาม
เขาเรียกเรา
เตยเตยเตยพานำนี่พานำมานี่ก่อนเดี๋ยวต้อง
โอเคเจ๊ก็บอก
พาพูดหมอ มามาเร็วๆ พานำพานำมาเร็วๆพานำมาพานำมา
ของเยอะมาก
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ป้าเดี๋ยวด้วยสิ
จะเลี้ยวไหม
ดูดิสิ นี่โดนกระเตยละ
บอกตำรวจเยอะ
หนึ่งดอกแล้วเจ๊จ๋า
อันนี้โขนี่ มันไม่เห็นเขียนราคาบอกอ่ะ มาป้ามาเร็วเร็วเร็วขึ้นนะมา
คิดว่าแจ่มแจ๋วจะอยู่วันนี้กี่อ่ะกี่กี่นานไหม
อะไรอ่ะ
เออถ้วยน้ำจิ้มหนูเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
น่าจะ
โอ้โห
นานหน่อยนะ ดูแจ่มแจ๋วทำของหนูอยู่ได้นานไหมคนอื่นก็ไม่เลือกนะแจ่มแจ๋วอย่างเดียวอะ
นี่จับ
อืม
เจียมเจีย
ป้าป้าถือ
พานำพานำ
ว
เดี๋ยวไปด้วยกัน
จ้ะหนูเดินตามหลังเนี่ยแหละ
โอเคโอเคโอเค
ทิชชู่เปียกคุณหมอหมดยังอ่ะ
อืมในรถใช่ไหมคะเออเดี๋ยวหนูในรถ
เอาบ้างไหม เนี่ยติดไม่ได้
หนูฝากก่อนเดี๋ยวให้แจ่มแจ๋ว
ตามไม่ทันนะ
โอ้โหเจ๊สวยจังเลย
อืม
เจ๊สวยจังเลยค่ะ ว้าวมีแก้วสวยๆด้วยเจ๊ ทิชชู่เปียก
เนี่ย อ่ะป้าหันรถมา
มามาหารถได้
โอเค
หันรถมา รถมา
ถ้าตามเราแตกเลยนะ
<laughs> ต้องต้องนี่ไงหนูต้องคอยของแก
มันต่างกันไงนะป้า
หนาไงหนาบาง
อ๋อ
นี่ป้าจับขานี่จะได้ไม่ล้ม
ลองก่อนนะเพราะหนูก็ไม่รู้ว่าแบบไหนดีกว่ากัน นี่ทิชชู่เปียก
อืม
ก็ไม่รู้ปะ ปะลูกปะ
ยัง
มีอีกนะ หรือว่าหนูจะซื้อเป็นแบบพลาสติกไปดี เจ๊จ๋าปะ
จ้ะ
เรากลับบ้านแล้วกันเถอะ เจ๊ชอบดอกไม้เหรอคะ
ไม่หรอกค่ะ
เอาเป็นสองไปเลย
ไม่เข็น
เลย ก็สวยไง
ไม่รู้ทำไม
เออ
ว้าวมีช้อนด้วยเจ๊ช้อนขนาดนี้พอไหมคะ
อืม
ช้อนขนาดนี้เจ๊พอไหม
เอาไปใส่ทำอะไรอ่ะ
ทานข้าวไง
อ๋อได้ได้ได้
ได้ใช่ไหม
จ้า
โอเคนะ
เธอก็เป็นคนเลือกดี
เพราะว่าแจ่มเจ้าแจ่มเจ้าบอกว่าช้อนหายหมดแล้วหนูก็เลย
<laughs>
ในในหายซื้อใหม่เลยอ่ะ นี่เอาเป็นลายเป็นคู่เลยมันจะหายอีกไหมเนาะ ลองดู นี่น่ารักเลยชวนปุรี เจ๊ชอบแบบไหนดีคะ เจ๊เจ๊อยากได้แบบไหนบ้างไหมคะ
อืม เอาเลยเรียกไปเลย
เอาเจ๊เลือกเลยอยู่เคารพการตัดสินใจของเจ๊
เธอเลือก เธอก็สบายนะ
ตามตามตาม ตามแล้วน้องบอกว่าตามตามตาม
ตำตำ
เอาแบบไหนดีคะ
ตำตำตำ
มีไหมเจ๊เอาอะไรไปอีกไหมคะ
หมอเขามันมีเฉพาะที่โชว์มันมีไม่ครบหกไปอ่ะ
เอาคะยังไม่มี
คะกันไปก็ได้
คะกันก็ได้ค่ะ
อืม
ทั้งหมด
เอากี่อันนะ
คะกันไปเลย
ก็อย่างละหก
จับไว้นะ
อืมอืมอืม
แค่สองอย่างลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวหนูค่อยไปมิกเอาไงเดี๋ยวเราค่อยค่อยช่วย
เอาเอาเอาไปสิบสองอันก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สลับกันไปก็ได้นะคุณหมอเพราะว่ามันมีไม่ครบ
ได้ค่ะได้ค่ะพี่หน่อยขอบคุณค่ะ เจ๊เจ๊อยากได้อะไรอีกไหมคะ
อ่ะยี่สิบเลย
อะไรปลูกต้นไม้ไหม ปะ
เดี๋ยว
เจ๊ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
นี่ไง
จ้า
พวกนี้เจ๊ไม่เอาแล้วเนาะ
อืมอืมอืม
อยากซื้ออะไรที่กลับรถเองเลยเก่งมากเก่งจริงๆเลย
อืมสอง
เจ๊เก่งมากเลย อันนี้อันนี้อ่าไปไป ไป เจ๊จะไปซื้อเสื้อผ้าไหมคะซื้อเสื้อผ้าไหม
ไม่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 ละค่ะ
ไม่เอาเสื้อผ้าเหรอ โอเค เอาอะไรอีกไหมคะไป
คุณหมอพี่ย่าขออันนี้อันได้ไหม
ได้ค่ะ
ไว้ปัดอันนี้ เวลาทำอะไรตามซอกตามมุม แต่พวกนั้นมันเอา
ระวังจานแตก
เอาของ แกหายหมดเลย มายืมแกแล้วก็ ยี่สิบบาทเองไง แกชอบปัดตามล็อกไอ้บานว่าไอ้ตรงประตูพวกฝุ่นอ่ะ
ไม่ใช่แปลงแปรงทาสีเหรอ
ยี่สิบแบบไม่ใช่แต่สีนี่แหละแต่คือจะเอามาทำเป็นอย่างอื่นแทนไง มันต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นไง
อืม
แปรงแล้วล้างเวลาประตงประตูวงกบแกอ่ะ
อืม
แต่เคยเอาไว้อ่ะแล้วแต่แจ่มแจ๋วมันมาเอาทีไรก็ไม่เคยเอากลับมาคืนไง
คนนั้นทำพี่เจ็บพี่
แกถึงโมโห เพราะของของแกแกแกจะรู้ว่าแกซื้ออะไรไว้อ่ะ
นี่ อันนี้ไว้ย่างอะไรเล็กๆน้อยๆกินได้เนี่ยอันนี้เท่าไหร่
ไม่ต้องไม่ต้องนะที่นู่นมีแล้วยังไม่ย่างเลย
เหรอเอาครกไหมเอาครกไหม
พูวิลล่า นะเขาก็มีแล้วซื้อแล้ว
ครกก็มีแล้วเจ๊อยากจะเหมาอะไรอีกไหมคะ
ไม่อะ
อืม
ที่นี่ร้านยี่สิบบาทเขาดีเนาะของเขาเยอะมาก
ใช่
ของเยอะเลยเนาะ
เลยเนาะ ของเขาเยอะเลยของ
เออพอดีป้ารัตนาบอกไม่ได้เอาเงินสดมาพอจะเออเซ็นไว้ก่อนแล้วจ่ายเดือนหน้าได้ไหมคะหรือยังไง
มา
ป้าเขาไม่ให้อ่ะ
เนื่องจากให้ป้าอยู่นี่ถูพื้น
เอาเอาเอาไงป้า ป้าเอาไงอ่ะ
ท้าทายมากเลย
ทำไมพูดกับฉันอย่างนี้ล่ะดิฉันเป็นพยาบาลนะคะ
เนี่ยป้าทำยังไงนะเขาเขาไม่ให้เราเซ็นน่ะ
เจ๊จุกเจ้าหนอ
แล้วทำไมป้าจะรู้จะมาช้อปปิ้งทำไมป้าไม่พกตังมา
โอ้ย ชีวิตเรายังมากับใครพระสงฆ์เขากูคุยกับเราเลย
เออมากับใครอ๋อรู้ว่ามามากับตู้ เอ ที เอ็ม ว่างั้น
ไม่ใช่เลย
รอ มากับตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ไงก็ได้ไง เดี๋ยวนี้วางให้เขา
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเข็นแตก
อันนี้เท่าไหร่คะคนสวย
<laughs>
น้องดูให้หน่อย
คุณหมอก็ชอบกระจุกกระจิกเหมือนกันเนาะ
ร้อยยี่สิบบาทจ้า อันนี้เท่ากันใช่ไหม ร้อยยี่สิบเท่ากัน
ป้า
ป้าแม่เจ๊จ๋า
ป้า ป้าร้อยยี่สิบบาทต่อเขาเหลือห้าสิบบาทได้ไหม
จ้า เจ๊
ป้าป้าลองต่อดูสิ
ที่นี่เขาใจดีแล้วของสวยมากเลยเนาะ
เนี่ยเนี่ยร้อยยี่สิบเหลือเหลือห้าสิบบาทได้ไหม
รู้ไหมป้าที่เนี่ยมันอยู่
ลดได้เท่าไหร่คะเนี่ย
เออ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 เอาเร็วๆลองลองลอง
อุ้ยตายแล้วลดได้เท่าไหร่ ตายแล้ว
โอ้ยเขาบอกลดไม่
อุ้ย
ลดไม่
ได้
คนนั้นคนนั้นเขาบอกว่าเอาให้ไปฟรีเลยเขาบอกเอาไปฟรีเลย
ได้ ทำยังไงอะป้า
โอ้ยเขาพูดอย่างนี้เหรอ
ใช
เออทำไงอะ
่ เจ๊เจ๊รู้ไหมว่าร้านเนี้ยอยู่ตรงเขาบันไดอิฐที่เพชรบุรีเองนะ
นี่บ้าน โอ้ย
มาหลังเรามาอีกนะเจ๊เนาะ
เจ๊ไม่ใช่ไม่เคย
เอาไหนสองอันเลยเหรอ
อันนี้ร้านชื่ออะไรคะลองถามเขาร้านชื่ออะไรคะ
กินนี้
เท่าแก่เนี้ยปะ เท่าแก่เนี้ยค่ะเขาเท่าแก่น้อย เท่าแก่น้อยกับเท่าแก่เนี้ย มีเท่าแก่น้อยด้วย
นี่แต่คนนี้เท่าแก่เหนียว เนี่ยคนนี้เท่าแก่เหนียวก็เปิด
อุ้ยเจ๊ถูกด้วยเนาะ
เนี่ยป้าป้าขอต่อเขาที่ต่อราคาหน่อย
ที่สำคัญนี่แบบว่าเราไม่ต้อง
ป้า
เนี่ยเขาน้องกำลังพูด
เดินห้างแล้วเดินตรงนี้ก็ได้
เออเออ
คุยอยู่เนี่ย
ครบแล้ว
ป้าต่อหน่อยจากร้อยยี่สิบ
น่ารักไหมพี่
บ้านเรา
เหลือห้าสิบบาทได้ไหม
หน่อย
บ้านเราตำรวจเยอะเลย
นี่นี่นี่ถือที่ที่ถือถือถือดิเนี่ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปใบหนึ่ง
จะถือ
เอาอันนี้สวยเหรอ
ต่อเขาต่อหน่อยต่อหน่อย
เดี๋ยวหนูเอาใหม่ใบหนึ่งเอาตัวเองจับเรา
เนี่ย
เออน้ำแข็งที่น้อยๆดีว่ะหนูชอบ
แหม ติดดอกมงดอกไม้อย่างจะไปเที่ยวพัทยาฮาวงฮาวายเนอะคุณ
ไปจ่ายตังค์ดีเราได้อะไรยัง
เอากี่ใบคะเนี่ยสามใบเหรอคะ
ไม่เหมือนกันป่ะนะพี่หน่อย
ไม่ใช่เนี่ย คุณหมอเอาสามใบหรือไง
ให้พี่หน่อยใบหนึ่งแล้วหนูใบหนึ่งนะแล้วป้าย่าใบหนึ่งนี่ไง เจ๊
จ้า
ที่เนี่ยร้านข้าวแกงเนี่ยที่เขาเขาบันไดอิฐที่เพชรบุรี
จ้า
เจ้าของใจดีพนักงานก็สวยเนาะ
เยอะเยอะเนาะ
เรามานี่เราขี้แบบกลายเป็นขี้เหร่เลยพนักงานก็
อืม
โอ้ยไม่จริงเราเธอก็สวยนี่
สวยกว่า
เหรอ
ใช่เหรอเจ๊
เจ๊เขาก็สวย
เหรอ
หนูรู้สึกว่ามาที่นี่หนูขี้เหร่เลยเพราะน้องเขาสวยกันหมดเลย
เหรอ
ไม่ขี้เหร่หรอก
อะ เหรอ
เหรอ
อย่าไปมองอย่างนั้นเนี่ย
ที่ ที่สำคัญนี่ของยี่สิบบาทแต่ติดแอร์ให้เราเข้าเข้ามาเย็นมากเลยอะ
เนี่ย คุณหมอ
ดีมาก
คุณหมอเขาบอกเขาเขาติดป้ายไว้ทางเข้าว่ามีรับพนักงานอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
แล้ว
เรายัง
เราจะเอาใครเป็นพนักงานเขาวะ
ไม่ไม่ไม่ทราบเลย
อันนี้เออมีมี
ชีวิตเรายั่งยืน
มีรับพนักงานใหม่ขาดคนนึงเหรอลูกหรือไง เออรุ่นนี้พอสมัครได้ไหมคะ พอได้ไหมคะรุ่นนี้ พอได้ ป้าทำงานไหมป้าพอได้
ไม่แล้วค่ะบ้านหนูบ้านหนูทวีคูณค่ะ
โอ้โห
ทวีคูณไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
ใหญ่
สิงห์บุรีแล้วเหรอคะ
ใหญ่โตมโหฬารพี่
เห
เออ
พี่น้องเยอะ
รอโอ้โหป้า
เราต้องบอกว่าเราขออนุญาตกับเจ้าของที่นี่ในการถ่ายแล้วนะคะอยากจะขอบคุณเท่าแก่เนี้ยที่เขาว่าเออเขาบันไดอิฐที่เพชรบุรีขออนุญาตให้เราถ่ายด้วยใจดีด้วยเนาะ
ติดเพลงให้เรียบร้อย
จ้า
แล้วแล้วเจ๊ชอบเหรอคะนี้
เลย
อะไรอ่ะ
ดอกไม้บนหัว
ก็นี่แหละเธอชอบเจ๊ก็ต้องดูแลหมด
อ๋อ อันนี้แล้วสรุปว่าเราจะซื้อไว้เลยใช่ไหมคะ
บ้านเรานะตระกูลดีมาก
จะซื้องั้นเดี๋ยวเราซื้ออะไรไปฝากหมอปลาเจ๊รู้จักหมอปลาไหม
ก็ไม่คุ้นนะ
ผัวหนูอ่ะหล่อๆอ่ะ
เหรอ
พี่ไก่คุณคุณ
ผัวหนูขาวๆสูงๆอ่ะ
ขาวขาวสูงสูง
ผมดกกกไหล
ผมดกดกอ่ะ
เพราะว่าชีวิตหนูนะพระรู้ทุกอย่างว่าเราเป็นคนยัง
ศูนย์บึกเลยอ่ะ
เจ๊ผัวหนู
ไง
เหรอ
ที่ด่าไม่เป็นแล้วพูดจาเพราะๆไง
พูดเพราะมาก
เออก็ดีสิ
เอ
เลย
คะ
อ
อืมเสียงก็เบาเบา
ปะ เนาะ
ป้าจ่ายตังค์ป้ามา ไปเร็วจ่ายตังค์กันเร็ว
อ่า
ไป
มา มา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 
เย็นด้วยดีด้วยเนาะ
อืมมาจ่ายตังค์หน่อยเร็ว
รู้สึกว่าอยู่ที่นี่เราขี้เหร่เลยเพราะพนักงานเขาสวยๆนั่นเลย
โอ้ยไม่เราซื้อสวย
นี่นี่ที่นี่เขาพนักงาน
ไม่จริงอะเจ๊
ดูนี่พนักงานเขาสวยๆทั้งเลยนะมามากันได้นะจ๊ะมากันได้นะจ๊ะ
สวย
มากันได้นะจ๊ะโอ้เนี่ยสวยๆหมดเลยดูดิ เห็นกล้องไม่ยิ้มไม่ได้นะต้องยิ้ม
ยิ้มค่ะจะใส่แมส
อ๋อยิ้มค่ะยิ้ม เอามาป้ามาเดี๋ยวป้าจ่ายตังค์นะ
โอ้โห ของเยอะมาก
ฮะ
เนี่ย
ของเยอะมากอ๋อหนูลืมดูไฟหลอดสีขาว
คุณหมอ คุณหมอ อยากนั่ง
เจ๊จ๋า
จ๋า
น้องก็ให้นั่งก่อนปะไปนั่งก่อนปะ
โอ้ยนั่งกันเหรอก็
เออนั่งก่อนเดี๋ยวหนูหนูไปเอาของหนูเอาหลอดไฟก่อนหนูเอาหลอดไฟแป๊บนึง
เฮ้ย ในเมื่อเตรียมพร้อมกันแล้วจะนั่งกันทำไมล่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อต้องเตรียมพร้อมก่อนเหรอ
เจ๊มา บ้านเรานะพระสงฆ์มาคุยตลอดชีวิต
อืม
พี่โนพิรนัยพี่ศักดิน